สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวรส อิวังโสค่ะ รหัส 6311312038 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงในรายวิชาการคิดและการตัดสินใจนะคะ จะมาพูดถึงสรุปข้อมูลในแต่ละปีการศึกษา ของสถิติการรับนักศึกษามทรธัญบุรี ข้อมูลณวันที่ 15 พฤษภาคม 2560 ค่ะ ดูจากกราฟนะคะ มันจะเป็นกราฟรูปภาพค่ะ จะบันทึกปีการศึกษาตั้งแต่ 2557 จนถึง 2559 นะคะ จะพูดถึงเกี่ยวกับการรับนักศึกษานะคะ ในแต่ละปี ก็มีดังนี้ค่ะ ในปี 2557 นะคะ Admission เราจะรับ 1,150 คนนะคะ แล้วก็โควต้ารับ 1,111 คน สอบตรงรับ 4,325 คนค่ะ และในปี 2558 Admission รับ 1,006 คน โควต้ารับ 1,582 คน สอบตรงรับ 3,718 คนค่ะ ก็มาดูในปี 2559 นะคะ Admission รับ 1,171 คน โควต้ารับ 1,235 คน สอบตรงรับ 4,732 คนค่ะ ค่ะ จากสถิติการรับนักศึกษามทรธัญบุรีนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ดังนี้ค่ะ ดูจากกราฟวงกลมได้เลยนะคะ ค่ะ ในปี 2557 นะคะ รับเพียงแค่ 31% ค่ะ ค่ะ และในปี 2558 นะคะ เราก็แค่รับแค่ 34% ค่ะ ค่ะ และในปี 2559 รับ 35% ค่ะ ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าปีไหนนะคะก็รับนักศึกษา มากที่สุดนะคะ ดูได้จากเปอร์เซ็นต์การรับนักศึกษานะคะ ค่ะ สถิตินี้ก็เอามาให้เพื่อให้ดูนะคะว่า มหาลัยในแต่ละปีนะคะ ก็จะรับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก็คนใดที่อยากที่จะสมัครนะคะ ก็ควรที่จะเช็ครายละเอียด เช็คสถิติการรับนักศึกษา เช็คว่าในแต่ละปีเนี่ยรับเท่าไหร่นะคะ ค่ะ จะได้ไม่พลาดการสมัครเรียนนะคะ ค่ะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ